สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบค่ะ กระเจี๊ยบที่เราปักชำจากยอดนะคะ ตอนนี้ดอกหรือว่าฝักของเขาก็ เริ่มแก่แล้วนะคะ เราก็จะเก็บไปต้มทำน้ำกระเจี๊ยบไว้ดื่มนะคะ เราก็จะต้มแบบสดๆเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บผักด้วยนะคะ ก็จะเป็นบวบนี่แหละค่ะที่เพื่อนๆจะเห็นเราเก็บในแทบจะทุกคลิปเลยนะคะ ก็จะมีบวบกับมะเขือค่ะช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้บวบก็ติดดอกออกผลให้เราได้เก็บอยู่เรื่อยๆนี่ค่ะ เยอะมากนะคะ 3 วันเก็บที อาทิตย์หนึ่งเก็บทีอย่างนี้ค่ะ ก็ได้เก็บเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นบวบหอมที่เขาเกิดเองนะ อย่างที่เราเคยบอกไปในทุกคลิปอะค่ะ เราก็ดูแลนิดๆหน่อยๆนะคะ พอเขา โตขึ้นมานะคะ เราก็ให้เลื้อยในค้างเก่าของถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวก็หมดอายุขัยพอดีนะคะ บวบหอมก็เริ่มเลื้อยยาวค่ะ ก็เลย เหมาะนะคะ ได้ค้างเก่านะคะ ของถั่วฝักยาวค่ะ ช่วงนี้นะคะ เราก็จะได้กินบวบหอมแล้วก็มะเขือแทบจะทุกวันนะคะ เพราะว่าเราก็ได้เก็บเรื่อยๆอะค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บบวบหอมนะคะ แล้วก็จะไปเก็บกระเจี๊ยบแล้วก็มะเขือกันค่ะ ค่ะ เราก็มาตัดกระเจี๊ยบกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ก็จะห่างหายจากการทำคลิปไปหลายวันเลยนะคะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ ช่วงนี้เนาะ อาทิตย์หนึ่งก็พาแม่ไปโรงพยาบาลประมาณ2ครั้งอะค่ะ และเมื่อวานนี้นะคะก็ มีส่งตัวไปที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็เดินทางจากราชบุรีนะคะ ไปที่กรุงเทพนะคะ สามเสนเนาะ ก็ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อคลิปอะค่ะ แล้วก็สวนผักเราก็ตอนนี้ก็คือจะ ปล่อยนะคะ ไม่ค่อยได้สนใจ ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะ ก็จะมีหนอนนะคะ ลงหนักมากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะไปดูเชื้อ PT แถวร้านเกษตรแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่มีนะคะ เราก็ต้องสั่งซื้อใน Facebook อะค่ะ ตอนนี้หนอนหนัก ระบาดหนักมากเลยนะคะ ปลูกผักไปนะคะ ก็คือจะปลูกให้หนอนกินเนี่ยค่ะ ช่วงนี้เพราะว่าตื่นเช้ามานี่ค่ะ ไปเดินดูทุกเช้านะคะ ก็จะมีใบบางใบนะคะ หายไปเนาะ พอเราขุดดูใต้ดินนะคะ ก็จะมีตัวหนอนอยู่อะค่ะ ก็กำจัดไม่หมดนะคะ ค่ะ กระเจี๊ยบก็เหลือแต่ฝักเล็กๆที่ยังไม่แก่นะคะ แล้วก็จะเก็บมะเขือด้วยค่ะ ช่วงนี้มะเขือก็ออกดีนะคะ ออกบ่อยเนาะ แต่ไม่ค่อยดกอะค่ะ ก็ได้ทยอยเก็บเรื่อยๆอะค่ะ ก็เอาไปแบ่งปันบ้างนะคะ ก็มีเก็บเข้าตู้เย็นบ้างนะคะ ก็ให้ไปหลายคนเหมือนกันนะคะ เราก็เก็บสดๆจากต้นนี่แหละค่ะ ไปแบ่งปันเขานะคะ เวลาอยากให้ของใครนะคะ ก็คือจะอยากให้ของดีๆ สิ่งดีๆอะค่ะ ก็เหมือนผักนะคะ ก็อยากให้กินแบบสดๆใหม่ๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นผักที่เราเก็บได้วันนี้นะคะ 3 อย่าง 3 ชนิดอะค่ะ วันนี้ก็จะเก็บแค่นี้พอค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ฝากกดไลค์นะคะ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ